เอาแล้วครับพี่น้อง แม่ใหญ่ปลายฟ้าครับ ขาออนไลน์ครับ ขายพันธุ์หญ้าออนไลน์พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อๆหาแนวยากให้ผัวบาดนี่ ทั้งตัดหญ้าเลี้ยงตั๊กแตนทั้งตัดหญ้ามาขายให้พี่น้อง อ้ายเจ้าคือเอารวยหลายทางแต่น้อ เอ้ยคักแท้ว่าเจ้ามีของ
คนมีของ ยายไปฟ้าคนมีของ
ว้าย เอาบ่เป็นตาย้านแท้
คนมีของขายหลาย
บ้า
จ้า
โอ้คนมีของ
อ้อมบ้านอ้อมสวนมีแต่ของขายพี่น้อืง
อ มพันหญ้าครับพี่น้อง
ค่ะ
พันหญ้าหวานอิสราเอลครับ
ค่ะ
เราขายซุแนวไม่ใหญ่นี่บ่ขายแต่ผัวล่ะเพราะบ่มีผู้ซื้อแล้วครับไข่ตั๊กแตนตัวตั๊กแตนพันหญ้า
จ้า
ขายเราก็ได้ครับโอ้ยสั่งบ่มีผู้มาซื้อผัวเราแน่นอ
โอ้ย ว่า โอ้ยโอ้ยขายบ้านไหนขายบ้านไหนขายบ้านไหน
เอาไว้ใส่งานเนาะ
เอาไว้ใส่
คักแต่ว่า
ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่
อืมโทษแล้วเอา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 ครับ
สุแนวค่ะ
ครับผมครับพี่น้องท่านใดอยากได้ก็สั่งมาเด้อครับผมมาเทื่อมันเหลือครับพอได้แจกได้แบ่งกันครับผม กระสอบละสามร้อยบาทครับผมพันหญ้าหวานอิสราเอลครับพี่น้องอยากได้ก็สั่งมาครับผมครับ
อืม
จัดให้ตามออเดอร์นะครับ
อุ้ยใส่กระสอบแน่นๆ
พี่น้องเอ้ ยครับผมครับ เนี่ยครับผม ราคาสามร้อยบาทเก็บเงินปลายทางครับผมครับ
หาซื้ออยู่ไสก็บ่ได้เด้อพี่น้องสอบสามร้อยมีปลายฟ้าฟาร์มเดียว
ครับ อ่าครับ
หาเบิ่งเลย
ครับ แมนอยู่ครับผม
ค่ะ
เฮาขายเฮาขายเหมาเหมานะ
ค่ะ
ขายเหมาเหมาครับผมรับออเดอร์รั่วๆให้พี่ให้น้องได้ไปปลูกหลายๆครับผมครับหม่องอื่นเขาก็ขายท่อนละห้าสิบสตางค์ท่อนละบาทครับผมบางคนก็อ่าคิดค่าส่งนำ
ค่ะ จ้ะ
ครับแต่เฮาบ่คิดค่าส่งครับผมกระสอบเนี่ยครับผมค่าส่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
เฮาจ่ายให้พี่น้องครับผมจ่ายให้พี่น้องเองครับผมพี่น้องก็อ่าจ่ายแค่สามร้อยบาทก็พอครับผม
เอาแต่ค่ากาแฟก็พอดอก
อ่าครับผมค่าใช้จ่ายต่างๆเฮาเป็นคนรับผิดชอบเอง
เพื่อ จ้ะเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงตั๊กแตนนำกันนี่ล่ะไปปลูกส่วนมากเพิ่นตอนเนี้ยเพิ่นเอาไปปลูกให้ตั๊กแตนกิน
ครับ ครับ อื
แบ่งปันกันค่ะ
มครับผมครับครับรวมแล้วก็สิได้อยู่ปุ้ยประมาณห้าร้อยหกร้อยท่อน เนาะ
จ้ะประมาณนั้น
ครับผมครับ ท่อนสั้นท่อนยาวครับพี่น้องถ้าท่อนใดยาวก็ให้พี่น้องตัดสองท่อนเด้อครับเด้อก่อนนำไปเสียบก่อนนำไปปลูกครับผมเพราะว่าคนคนตัดเนาะครับพี่น้องเนาะครับผมก็สิมีท่อนสั้นท่อนยาวนำแน่ครับผมแต่มันยาวเกินไปคือพี่น้องก็ตัดสองท่อนครับผมเอาเสียบลงดินครับผมอ่าให้ฝังดินอยู่ประมาณจากสามเส้นสี่เส้นกับพ่อครับผมสำนันกับพ่อแต่ยาวเกินไปมันก็บ่มีประโยชน์หยังดอกครับพี่น้อง
อืม
เด้อครับพี่น้องเด้อปู๊โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วไม่ใหญ่กั้งหน้าบานไม่ใหญ่กั้งหน้าบานหน้าบานเพ้อเวอร์ออเดอร์เข้าเป้ยใครตั๊กแตนก็บ่มีขาย
บ่มีได้บรกไว้
โพดแล้ว ฮะกวดเบิดคอก
พี่น้อง พี่น้องโทรมามือละสิบสาย
อ
มาจอืงไข่
ม ครับ
ตายตั๊กแตนกำลังติด โอ้ยคือหมานแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> กวดไข่หมด คอกก็บ่พอขายป๊าดเราคือมีของแท้วะครับ
ค่ะ เอ้ยคนมีของ
สายมูหือใดวะแม่ใหญ่นี่แหม
คนมีของ
โอ้ ครับผมโพดแล้ว ผู้ใดอยากสวยอยากงามเด้อครับผมเราก็มีอีกล่ะครับของขายครับยี่ห้อปนันซีตาครับผมอ้ำพัชราภาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ แนวกินให้ผิวสวยผิวงาม แนวลดพุงลดหย่อนลดอีหยังแล้วล่ะของเราล่ะครับผม อยากซื้อนำเราก็สั่งแล้วครับผมขายหลายแนวไม่ไงเนี่ยยังว่า โพดแล้วโพดแล้วอ้าวส่ำนี้ซะก่อนคานเว้ากับเราสวัสดีครับ